สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงภาษาอีสานวันละสองสามคำอีกแล้วนะคะ อยู่กับอ้อยกนกทิพย์คำเพชรดีค่ะ วันนี้นะคะคำแรกนะคะ ขอเสนอคำว่าแล่นนะคะ แล่นหรือแล่นนะคะ ในภาษาอีสานนะคะ จะตรงข้ามกับคำว่าย่างนะคะ ซึ่งย่างก็แปลว่าเดินนะคะ แต่ว่าแล่นนะคะ แล่นนี้หมายถึงการวิ่งนั่นเองนะคะท่านผู้ชมใช้กับรถก็ได้กับเรือก็ได้นะคะในคำว่าแล่นนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้เฮาสิแล่นแข่งกันไปโรงเรียน เบิ่งดูว่าไผสิชนะนะคะ ก็แปลได้ว่าวันนี้นะคะ เราจะวิ่งแข่งกันไปโรงเรียนดูซิว่าใครจะชนะนะคะอ่าอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าแล่นนะคะ ใช้กับรถนะคะ รถคันนี้แล่นเร็วจังเลย หรือว่าใช้กับเรือก็ได้นะคะ เรือค่ะ เรือใบลำนี้แล่นช้าจังเลยนะคะ ซึ่งคำว่าแล่นนี้นะคะ ก็หมายรวมไปถึงการเคลื่อนที่โดยเร็วของเครื่องยนต์หรือว่าแรงลมนั่นเองนะคะอ่าคำต่อไปนะคะคำว่าจอบเบิ่งนะคะ จอบเบิ่งหรือซอมเบิ่งนะคะ ในภาษาอีสานนะคะ ก็หมายถึงนะคะ แอบดูนะคะ มองดูเธออยู่นะคะ ซอมเบิ่งนะคะ ก็หมายความเหมือนเหมือนกันนะคะ แอบดูมองดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะข่อยจอบเบิ่งเจ้าอยู่เด้อนะคะ ก็แปลว่าฉันแอบมองดูเธออยู่นะนะคะ หรือคำนี้นะคะอ่าอย่าไปจอบเบิ่งเขาเด้อนะคะ ระวังสิถึกใหม่ได้นะคะ ก็แปลได้ว่า อย่าไปแอบมองเขานะ ระวังโดนปรับสินใหม่นะนะคะ หรือว่าเพลงนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมคุ้นหูกันมากๆนะคะอ่าเพลงนี้นะคะ ฟังดูนะคะซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขานะคะอ่าก็แปลได้ว่า แอบมองอยู่นะว่าคุณนั้นจะเลิกกันกับเขาหรือเปล่านะคะอ่าจะมีความหมายอย่างไรนั้นนะคะ ก็ต้องติดตามกันนะคะในเพลงนะคะอ่าอีกคำหนึ่งนะคะคำว่าตาฮักตาแพงนะคะ ตาฮักตาแพง ไม่ใช่ตาราคาแพงนะคะ ไม่ใช่ลูกกระตาราคาแพงนะคะท่านผู้ชมตาฮักตาแพงนี่เป็นคำที่น่ารักน่าเอ็นดูมากนะคะ ก็หมายถึงผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนั่นเองนะคะอ่ายกตัวอย่างเช่นนะคะ ผู้สาวผู้สาวเจ้าคือเป็นตาฮักตาแพงแท้นะคะ ก็แปลได้ว่าน้องสาวทำไมน้องสาวหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูจังนะคะอ่าปิดท้ายด้วยคำนี้ค่ะท่านผู้ชม ฟังดีๆนะคะตำอิด เคยได้ยินไหมคะ ตำอิฐไม่ใช่เดินไปชนอิฐชนเสาชนปูนนะคะบ่แม่นย่างไปตำอิฐตำปูนนะคะตำอิฐนะคะ หมายถึงนะคะ เริ่มต้น เริ่มแรกนะคะ แต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะคะ นานมาแล้วนะคะ นานมากแล้วอ่ายกตัวอย่างเช่นนะคะอ่าแม่ใหญ่ลีเพิ่นอยู่บ้านนี้มาตำตั้งแต่ตำอิฐแล้วนะคะอ่าย้ำนะคะ แม่ใหญ่ลีเพิ่นอยู่บ้านนี้มาตั้งแต่ตำอิฐแล้วนะคะ ก็แปลได้ว่าคุณยายลีนะคะ ท่านอยู่บ้านนี้มานานมากแล้วนั่นเองนะคะท่านผู้ชมอ่าจบแล้วนะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยท่านใดนะคะ อยากทราบภาษาอีสานคำไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาในช่วงรายการหรือว่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้สาวย้อด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะสร้างสรรหาคำใหม่ๆ ที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในแต่ละวันนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ